ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
ชบาแก้ว ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มดุดันไล่ถล่มอินโดนีเซีย เจ็ดต่อศูนย์ ประเดิมเก็บ สาม แต้ม ในนัดแรกของศึกฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเวียดนาม ศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดแรก เมื่อวันพุธที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามลัชชัยสเตเดียม ประเทศเวียดนาม ชบาแก้วทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ สี่สิบหก ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย อันดับ เก้าสิบห้า ของโลก เกมนี้ฟูโตชิเคดะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่น ให้ชัชวรรณรอดทอง สวมปลอกแขนกัปตันทีม โดยแดนหน้านำโดย แมดดิสันเจ็ดแคททีน กาญจนทัศน์พุ่มศรี และจนิสตาจีนันทุยา เริ่มเกมมา ชบาแก้วเดินหน้าขึงใส่ และนาทีที่ หก แนวรับอินโดนีเซีย มงสกัดบอลไม่ขาด กาญจนทัศน์พุ่มศรีโขกเข้าไปให้ ชบาแก้ว นำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ หลังจากนั้นไทยยังบุกอย่างหนัก นาที สิบสาม กาญจนทัศน์พุ่มศรีได้หลุดมาทางขวา ก่อนกดไปติดบล็อกกระเด้งออกมา นาที สิบแปด แมดดิสันเจ็ดแคททีน ได้ลองยิงไกล บอลกระเด้ง ลงพื้นหนึ่งจังหวะก่อนเสียบเสา เข้าไปให้ ชบาแก้ว นำห่างเป็น สองต่อศูนย์ นาที ยี่สิบเจ็ด กาญจนทัศน์พุ่มศรีโดนแนวรับอินโดนีเซีย สกัดจากด้านหลัง ในเขตโทษ ก่อนที่กาญจนทัศน์จะลุกขึ้นมาสังหารเองเข้าไปให้ ชบาแก้ว ทิ้งห่างเป็น สามต่อศูนย์ นาที สามสิบแปด ไทยเกือบได้ประตูที่ สี่ จากจังหวะที่ชัชวรรณรอดทอง หลุดมาทางซ้ายก่อนตบกลับให้ แมดดิสันเจ็ดแคททีนยิงไปชนคาน และพยายามหม่งซ้ำ แต่ก็ยังโดนสกัดไว้ได้ทัน นาที สี่สิบ ไทย นำห่างเป็น สี่ต่อศูนย์ จากจังหวะที่ ปลื้มใจ ส่วนที่สวัสดิ์จ่ายให้ชัชวรรณรอดทอง ตบเข้ากลางให้ พิชยธิดามโนวังแปรเข้าไป นาที สี่สิบเอ็ด ปลื้มใจ ส่วนที่สวัสดิ์เปิดให้เจนิสตาจินันทุยาวอลเล่แบบไม่ต้องจับเข้าไปให้ ชบาแก้ว นำห่างเป็น ห้าต่อศูนย์ และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังไทยยังเป็นฝ่ายครองบอล บุกเหนือกว่าชัดเจน และมาได้ประตูหนีไปเป็น หกต่อศูนย์ ในนาที เจ็ดสิบเอ็ด ปาริชาติ ทองรอง เปิดฟรีคิกไปให้ พิญญาพัฒน์กลิ่นคล้าย พุ่งโขกตุงตาข่ายอย่างเฉียบขาด นาที เจ็ดสิบสอง ทวันรัตน์ พรหมทองมี เก็บตกบอลก่อนยิงเข้าไปให้ ชบาแก้ว นำห่างเป็น เจ็ดต่อศูนย์ และเป็นประตูปิดท้ายให้ทัพชบาแก้ว เก็บ สาม แต้มอย่างสวยงาม ด้วยชัยชนะเหนือ อินโดนีเซีย เจ็ดต่อศูนย์ โปรแกรมนัดต่อไป ก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย จะทำการแข่งขัน ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม เอ นัดที่ สอง พบกับกัมพูชาอันดับ หนึ่งร้อยสิบแปด ของโลก ที่ลัดชัยสเตเดียม ในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport สอง True เบอร์ไทย เก้า ลิงก์ชมถ่ายทอดสดอยู่ด้านหลังคลิปและในช่องคอมเมนต์นะคะ